ประโยชน์ผักกระสัง สมุนไพรพื้นบ้านกับความมหัศจรรย์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ต้นกระสัง หลายคนคุ้นเคยกับพืชชนิดนี้ดีค่ะ เพราะมักขึ้นอยู่ตามพื้นที่บริเวณข้างทาง ตามร่องสวน แปลงผัก สนามหญ้า หรือแม้แต่ข้างโอ่ง ถึงกระนั้นบางท่านก็ยังอาจไม่ทราบชื่อ แล้วก็ยังอาจจะไม่ทราบถึงสรรพคุณของผักกระสัง โดยอาจรู้สึกว่าเป็นเพียงวัชพืชที่ไร้ค่า แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ สมุนไพรกระสังเป็นพืชที่มีคุณอนันต์ และนิยมนำมาใช้ได้หลากหลายวัตถุประสงค์ ซึ่งผักกระสังจะมีประโยชน์และทำอะไรได้บ้างนั้น ติดตามรายละเอียดได้ดังนี้ค่ะ เสริมสร้างภูมิต้านทาน เมื่อเอ่ยถึงการสร้างภูมิเราอาจมองข้ามไปค่ะ ว่าการที่ร่างกายจะต้านทานโรคได้ดีนั้น ควรเริ่มจากการกินพืชผักผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสม แต่มักละเลยและเลือกที่จะใช้อาหารเสริมประเภทวิตามินทดแทนค่ะ ผักกระสังอุดมด้วยสารเบต้าแคโรทีน สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระ ให้ร่างกายมีภูมิ และต่อสู้กับเชื้อโรคที่มาก่อกวนได้ค่ะ ให้วิตามินซีสูง หากใครมีปัญหาเลือดออกตามไรฟัน เลือดออกตอนแปรงฟันบ่อยๆ เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด หมอพื้นบ้านแผนโบราณแนะนำให้นำใบมาปรุงเป็นอาหารค่ะ เช่น เมนูผักกระสังผัดเต้าเจี้ยวไฟแดง ต้มแกงจืด แกงเลียง หรือนำต้นกระสังมาบดตำ เพื่อใช้พอกบริเวณที่มีอาการเลือดออกตามไรฟันค่ะ ลดอาการอักเสบ ปวดข้อ โรคเกาต์เมื่อมีอาการปวดข้อ บวม อักเสบ ใช้ผักกระสัง1กำมือ นำมาต้ม โดยเติมน้ำให้ท่วม ต้มจนงวด เหลือน้ำประมาณ1แก้วค่ะ แล้วนำมาดื่มเช้าเย็น ครั้งละครึ่งแก้ว วิธีนี้สามารถช่วยลดปริมาณกรดยูริก และบรรเทาอาการปวดข้อ ให้ทุเลาลงได้ค่ะ แก้ผมร่วง ความเครียดและการใช้ชีวิตที่ขาดสมดุล มีส่วนทำให้เกิดภาวะผมร่วงได้ค่ะ หากคุณกำลังเจอปัญหานี้ และต้องการแก้ผมร่วงโดยวิธีธรรมชาติ สามารถนำใบกระสังมาขยำ หรือตำใส่น้ำเล็กน้อย แล้วนำมาใช้พอกชโลมให้ทั่วศีรษะ หมักทิ้งไว้ 15-30 นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด ความเย็นจากน้ำผักกระสัง จะช่วยลดความร้อน และช่วยให้หนังศีรษะผ่อนคลาย ช่วยให้ผมนุ่มสลวย บรรเทาอาการผมร่วงค่ะ หน้าใส ลดสิว ลดความมัน เชื่อว่าหลายคนที่มีปัญหาสิว หน้ามัน ผิวหมองคล้ำ ยังไม่เคยลองสูตรนี้อย่างแน่นอนค่ะ กับการใช้น้ำต้มผักกระสัง นำมาล้างหน้า หรือนำน้ำที่ได้มาชุบสำลี แล้วใช้พอกหน้า วิธีนี้สามารถช่วยลดความมัน บรรเทาอาการสิวให้ยุบตัวลงไวขึ้น ลดการอักเสบของสิวหัวหนอง อีกทั้งยังช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ไม่แพ้ครีมบำรุงเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากทราบสรรพคุณและรายการอาหารที่สามารถนำมารับประทานได้แล้ว โอกาสหน้าหากพบเจอกับผักกระสังสมุนไพรพื้นบ้านที่ใด ก็คงต้องเก็บติดไม้ติดมือกันมาบ้างค่ะ เพราะประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพนั้นมากมายจนเกินกว่าจะถอนทิ้ง อีกทั้งยังปลูกง่ายไม่ต้องดูแลมาก ชั่วโมงนี้ใครยังไม่มีต้องหามาติดบ้านไว้แล้วล่ะค่ะ จบแล้วค่ะ กับประโยชน์ของผักกระสังพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ